นี้นะคะเราอยู่ที่วัดป่าภูมิดลตำบลหนองหลวงตอนนี้เวลาเจ็ดโมงสดหอม อันนี้อะไรค่ะอ๋อเป็นเมี่ยงเพื่อนๆค่ะเป็นเมี่ยงนะคะเป็น เราก็เตรียมที่จะตักบาตรแล้วจ้ะ ค่ะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ด้านนี้ อันนี้ก็ได้
ยังไม่ใส่น้ำตาลอันนี้ใส่น้ำตาล
เพิ่มเพิ่ม สุดมากแจ่วที่น้องเอามา มันเป็นแจ่วและแจ่วพริกโอ้ยหมดมา แกของโปรดฉันเลยมีใครสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดป่าภูมิดลตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งนะคะวันนี้เราจะมาทำบุญตักบาตรกันค่ะอันนี้เราก็ทีมงานเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยท่านพนักงานอำเภอนะคะแล้วก็ท่านพนากรเจ้าของพื้นที่นะคะพื้นที่นะ
เจ้าของพื้นที่นะคะที่เจ้าของพื้นที่โดนโดนผลักภาระบุญมานะคะ ก็เลยพ่วงน้องบอกเลยพ่วงน้องมาด้วยนะคะ
มาทำบุญ คนสุด แล้วก็มีน้องๆนะคะนักศึกษาฝึกงานนะคะที่น่ารักนะคะอันนี้ก็เป็นน้องขิงค่ะอ่าน้องขิงแต่ไม่ได้ติดโควิดนะคะแต่ต้องใส่ว่าอย่างแล้วก็น้องต้านะคะเดี๋ยวค่อยโชว์ความงามนะคะช่วงกลางคลิปนะคะช่วงเช้าๆนะคะน้องขอสงวนความงามสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ อ่าแล้วก็ท่านพันเอ่อท่านพนักงานอำเภอท่านปอาวุโสนะคะแล้วก็ ท่านนายอำเภอนะคะกับคุณนายนะคะทีมงานนายกกิ่งกาชาดนะคะกิ่งกาชาดอำเภอสว่างแดนดินก็มาถึงบริเวณเอ่อในวัดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทำพิธีแล้วก็ทำบุญตักบาตรร่วมกันนะคะ ค่ะก็จะมีหัวหน้าส่วนราชการนะคะรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชนท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านในบริเวณพื้นที่ของตำบลหนองหลวงนะก็จะมาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะด้วยกันค่ะในวันนี้ทำบุญร่วมกันนะคะตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเอ่อยี่สิบนาทีนะคะ อ่าเจ็ดโมงยี่สิบนะคะก็เราก็ตื่นกันตีห้าครึ่งนะคะกับบรรยากาศ
อันนี้เราตั้งใจมาก
เราตั้งใจมากค่ะ
ตั้งใจมาก
ค่ะ ใช่ ตีห้าครึ่งนะคะมาถึงสำนักงานนะไม่เกินหกโมงครึ่งนะคะ ก็ในระหว่างนั้นนะคะก็จะรอรดน้ำต้นไม้ค่ะแล้วก็พร้อมเดินออกเดินทางกันวันนี้
ถึงที่หมายแล้วนะคะ
ถึงที่หมายแล้ว
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดี
กล้วยไม้ช่อ
อ๋อแล้วก็มีกล้วยไม้พันธุ์อะไรคะ ทราบไหมคะ มีมีกล้วยไม้นะงอกออกมาตามต้นไม้ นะคะ กล้วยไม้นะคะไม่ใช่กาเออไม่ใช่ดอกกาฝากนะคะเป็นกล้วยไม้ที่
เป็นรถเกตเป็นแดงกล้วยไม้ป่า
กล้วยไม้ป่านะไม่บางคนคิดว่ากล้วยไม้เป็น เป็นเป็นดอกไม้นะคะที่ไปไปฝากกับคนอื่นนะฝากต้นไม้ ค่ะให้ดูบรรยากาศนะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆค่ะบรรยากาศดีมากเดี๋ยวจะบอกว่าสภาพภูมิอากาศ อากาศดีมากนะ ออกแบบเย็นๆหนาวๆนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยวสักพักมันต้องร้อนนะคะ เราก็เลยไม่ใส่
ไม่ค่อยจ๋าเลยนะเนี่ย
เพื่อนๆ ใช่
เทนนี่เด็กๆนี่มาถ่ายรูปสวยเล็กสวยใหญ่ดิ
เนี่ยนะ หาไม่ได้อำเภอเมืองสกลนครตอนนี้ ยี่สิบ องศานะคะ อำเภอสว่างแดนดินเท่าไหร่อ่ะ เออ ยี่สิบ องศาเหมือนกันจ้ะ ยี่สิบ องศานะคะ
ยี่สิบเหรอ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงมันนึงคุณพี่น้องพรจะพาไปไหนคะ
พาแล้วนะ
ลงทาน ก็คือเอื้อเฟื้อเกื้อหนุนสุนทานซึ่งกันและกันนะคะ อ่ากลิ่นหอมของกาแฟยั่วยวนใจมากเลยอ่ะ เป็นกาแฟสดใช่ไหมคะ
สด
โอ้ยกาแฟสดหอม
ไอ้บาเลสตา
อันนี้แหละค่ะ
บาเลสตา
นี่บาริสต้าสุดหล่อนะคะใช่ค่ะมันตำบล อันนี้ตำบลหนองหลวงหรือตำบลบงเหนือเนี่ย วัดนี้วันนี้อยู่ในเขตตำบลไหน
อันนี้อันนี้ไม่ใช่กาแฟดำ
อันนี้กาแฟสด
หนองหลวงใช่ไหมคะยังหนองหลวง
ไม่อันนี้มันเป็นคาปูชิโน่ไม่ใช่เหรอ
โอ้บาริสต้านะคะคนดัง
หรือว่ากาแฟดำอย่างเดียวคะอันนี้
นะคะ หอมกลิ่นกาแฟมากเลยอ่ะ กาแฟน่าจะมาจากอาร์เจนตินานะคะ
มันมีใส่ครีมใส่อะไร
หอมมาก
อันนี้ใส่ไหม
เด็กๆจัด จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ
มันมีครีมอ่ะ
เพื่อนๆค่ะกลิ่นหอมมากๆ
อ๋อใช่
แล้วนี่เพื่อนทำอะไรอ่ะ โซนผัก โอ้เป็นขนมจีน ขนมจีนน้ำยาเหรอคะ อ๋ออ๋อเป็นเมี่ยง เพื่อนๆค่ะ เป็นเมี่ยงนะคะ เป็นผักสด โอ้ยฝั่งนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแน่เลย แม่สวัสดีปีใหม่จ้ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ อืม ก๋วยเตี๋ยวดูดีมากเลยโอ้โห แล้วใส่ถ้วยสแตนเลสด้วย นี่ถึงได้กิน หอมใช่หอมมากก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากเลยอะอะไรนี้เป็นเมี่ยง
พี่อยากได้นะอังพี่อยากได้เติมน้ำร้อนอีกหน่อยนึงแบบว่าแบบว่ามันเข้มมาก
<coughs> หอมมากหอมมาก เพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็จะให้ดูนะคะ บรรยากาศนะ ในบริเวณวัดนะคะ ที่พุทธศาสนิกชนนะคะ ก็ได้มาทำบุญร่วมกันนะคะ ก็จะมีคุณตาคุณยายนะคะ มีทุกช่วงวัยเลย เดี๋ยวกูก็จะมาลิ้มรสนะคะเอ่ออาหารนะคะที่เอ่อทำเป็นทานไว้นะคะ ตรงนี้น่าทานมากๆเลยอะก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากอันนี้ก็กาแฟ
กาแฟสด
กาแฟสด
กาแฟสดนะคะหาหาหาไม่ได้ง่ายง่ายเลยนะคะดี
เอ้ามันดีเนาะ
นี่
มาก
แล้วแล้วตอนกฐินพี่มาก็กิน
ๆอ๋อ
พี่มากินสองแก้วกลับบ้านพี่นอนบนหลับ
เออกันนั่นแหละ
เดี๋ยว
คือพี่เห็นแก่โรงทาน
ถูก แล้วแบบ
แล้วพี่ชื่นใจไง
คุณภาพ
เขาก็จะได้บุญเพราะว่าเราได้กิน
ใช่ ใช่เราได้กินมีความสุข
พี่ก็เดินกินทุกร้านด้วยนะ
มีความสุขนะคะ ทั้งผู้ให้แล้วก็มีความสุขทั้งผู้รับ จ้ะ
ว่าเลิกเป็นอย่าง
เดี๋ยวไว้กิน
มุกไข่กับเมืองเล่าเห็ด
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ
เอาเป็น
เพื่อนๆค่ะเริ่มตั้งขบวนตักบาตรแล้วนะคะ ตั้งแถวเตรียมตักบาตรแล้วจ้ะ
เอาอีกแก้วอยู่บอกนะ
อ๋อได้ริมรสนะคะ กาแฟยามเช้ากับบรรยากาศ ยี่สิบ องศาค่ะ <laughs> ไม่ค่ะด้วยกาแฟหอมกรุ่นนะคะ บาริสต้านะคะ import มาจากอาร์เจนตินาแล้วก็ เพราะว่าเมล็ดกาแฟคั่วนะคะ พันเอ่อพันจากอาร์เจนตินานะคะ อเมริกาใต้ <laughs> คั่วเข้มเลยใช่ไหมคะ
เข้มเข้มมากเลยเข้มถึงใจหอม
คั่วเข้ม แบบว่าไม่ต้องนอนนะคะ แปดสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆค่ะ ทางพระสงฆ์ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ เราก็เตรียมที่จะตักบาตรแล้วจ้ะ
มันถือเดียด มันถือเดียดไม่ได้เสียดออกมาได้อยู่นะ ไม่มีกล้องหรอก มีแต่ขาเนี่ยเฉย
ค่ะ อ๋อมีค่ะ
ถ่ายเลย ตัวถ่ายนะ
โอ้ตายโทษค่ะ อ๋อสาธุเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ ออมบอกว่าออมบอกว่าอะไรนะให้มามาแล้วก็
รู้สึก
คือตอนนี้รู้สึกรู้สึกดีมาก
รู้สึกดีมากเลยนะสบายใจ อ่าตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกอิ่มเอม มีความสุขกายสุขใจ สบายอกสบายใจ กับญาติมิตร จ้ะ ประมง <laughs> ไม่ใช่ประโกประมง วันที่ปีใหม่จ้ะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ และตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณพระอุโบสถเพื่อที่จะประกอบพิธีสงฆ์แล้วนะคะ อ่า ก็จะมีองค์พระประธานนะคะ อยู่ด้านหน้า แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นภัตตาหาร ที่จะถวาย ที่พุทธศาสนิกชนนะคะ ได้มาทำบุญร่วมกัน แล้วก็เตรียมประกอบพิธีค่ะ ท่านนายอำเภอคุณนาย
ช่วงเช้านี้ก็ ทำพิธี ถวาย อาหารบิณฑบาตตามปกติ
ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะ
โตนินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาท
ทำบุญทำบุญ เพื่อนอยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมดยัง อยากกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหน่อย โอ้คุณแม่ อ่ะไม่เอาน้ำตาลจ้ะ
อ่าน้ำตาลยังไม่ใส่น้ำตาล
จ้าจ้า อันนี้ก็ได้
ยังไม่ใส่น้ำตาลอันนี้ใส่น้ำตาลแล้ว
วันนี้ถ้วยหนึ่ง เช้า อืมน่าชิมมาก คือแบบใส่แค่พริกอย่างเดียวอ่ะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลย อร่อย อืม อร่อยมากเพื่อน อร่อยมาก เพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวโรงทานอร่อยมาก กินหมดไปแล้วถ้วยหนึ่ง อันนี้เบิ้ลรอบสอง พร้อมเล้งโห ไปทำขายได้เลยเนี่ย แล้วก็น้องนักศึกษาฝึกงานไปเอามานะคะ กล้วยทอด แกงจืด มีแจ่ว มีข้าวเหนียว แล้วก็อะไรเนี่ย นี่ เยอะแยะมากมาย น่าทานมาก แต่กูเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว นี่มาดูเล้ง อืมขอกระดูกเพิ่มเพิ่ม สุดมาก กล้วยทอด กินมากไม่ได้นะคุมน้ำหนักอยู่ อืม หอมใส่งาดำด้วยนะคะ เออ เออ นะ ชิมแจ่วที่น้องเอามา มันเป็นแจ่วและแจ่วพริก แต่มะเขือแจ่ว อืมอร่อย อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ มามากินกิน อุ้ยอันนี้แซ่บอะของโปรดเลย อันนี้คืออะไรอะปลาบอก
หมกปลา
อุ้ยหมกปลา แกของโปรดฉันเลยมีไข่เจียวด้วยอะ ขออันนี้ก่อนเนอะ มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บทั้งนั้นเลย
มันเอากระตุกออกมาเออ
อ่ะ ขอชิมหมกปลานี้หน่อยนะ มีพริก อืม ไข่เจียว ที่สุด แจ่วพริกเผามะเขือ ของโปรดเลยนะ อืมอร่อย ชิมเล้ง โอเคเดี๋ยวไปชิมก่อนนะจ๊ะ <laughs> แล้วเจอกัน